สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูม Dcar อีกครั้งนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับผม X กับพี่เบส มาพร้อมกับรถ Honda Freed สีขาวเป็นตัว Minorchange เนอะพี่เบส
ใช่ครับ
ไม่คิดจะพูดอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ครับผมไปดูหน้ารถกันดีกว่าครับ คันนี้เป็นรถปี 2013 Minorchange มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็นรถที่เอามาจากอีกสาขาหนึ่งคือสาขาอุบลราชธานีนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับ ใช่อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ไม่เอาอย่างอื่นเลย
ใช่แล้วครับ
อ่ะโอเคครับตามนั้นนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับไฟโครเมียมนั่นเองนะครับที่เป็นจุดเด่นเอกลักษณ์ของตัว Minorchange เลย
ใช่ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับล้อ TE 37นะครับ fitment เปียๆนะครับมาพร้อมกับล้อใหม่ยางใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็มาพร้อมกับ fitment เตี้ยๆไปเลยเลียๆเลียๆนะครับอยู่ในทรงที่ยังเขาเรียกว่าใช้งานได้
ใช่แล้วครับ
นะครับผมแล้วผมพาไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ
ครับ
ก็มาถึงท้ายรถนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับคาดหลังยาวกว่าตัวก่อนที่ว่าจะเป็น
ครับ
Minor
ใช่ครับ
ไฟเนาะตัวไฟก็จะเป็นตัว C ที่ว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวก่อน Minor เป็น E
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เดือนนี้พี่เบสก็จะไม่รับเงินเดือนด้วย
ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ครับ
<laughs> ยังทันอยู่
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพาเปิดดูด้านในกันอ๋อนี่แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับผม
ใช่ครับน็อตเดิมครับ ไม่มีขยับ ไม่มีการถูกไขทำสีฝาท้ายแต่อย่างใด
ครับผม
ซอกเดิมไม่มีการทำสีนะครับ อันนี้ใช่แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
โอเค ก็อย่างที่รู้ฟีดด้านหลังสะดวกสบายครับ เบาะแล้วก็ได้พื้นที่อเนกประสงค์เยอะแยะมากมาย เราไปดูด้านในรถกันบ้างดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงภายในตัวรถกันบ้าง
คันนี้ก็มากับเริ่มที่เบาะเลยนะครับ ก็มากับเบาะผ้า
ครับผม
นุ่มๆเลย จอดตากแดดก็ไม่ร้อนแน่นอนนั่งสบายนะครับเป็น
ไม่ร้อนแน่นอน
Air Auto นะครับ Honda Freed เบรกมือก็จะอยู่ที่เท้า โดยรวมดีครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อย ปุ่มไม่มีลอกพวงมาลัยสวย
หนังไม่แตก
ไม่มีร่อน ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรบิดเหรอ หนังบิด
บิดมันคือถ้าพวงมาลัยเก่าๆมันจะเหมือนว่าขยับแล้วมันบิดหนังมันจะบิดตาม
หนังบิด มันจะกรุ๊กกึกมันจะบิดตามมือ อันนี้ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยม
ดีเยี่ยมอยู่
นะครับ ก็จุดขายมาเหมือนเดิม ประตูสไลด์ไฟฟ้า
นี่
เปิดได้จาก
ด้านใน
ด้านล่างคอนโซล
ประตูเอง
รีโมท แล้วก็ตัวประตูนะครับ
ใช่แล้วก็คือ3ระบบ
ภายในนี่สวยเลย แต่ก็ยังไม่หมด
ยังไงซิ
คันนี้วิ่งเพียง 80,000 โลเท่านั้น
เชโด นี่ซาวตัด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 นี่ ใส่ซาวเองนะตัดต่อง่าย
วันหลังบอกกูด้วยเล่นอะไรกูตามไม่ทัน ไม่ 80,000 เท่านั้น
ครับผม
ไม่มีการกรอไมล์แต่อย่างใดร้านถ้าติดตามเราจะรู้คันไหนมาเยอะเราก็บอกเยอะคันไหนไมล์น้อยเราก็บอกน้อยคันไหนมาเยอะแต่รับรองว่าสภาพนี่ไม่แพ้กัน
ถือว่า ครับ ใช่แล้วครับ ไม่แพ้กันใช่แล้ว
คราวนี้เราไปดูใต้ฝากระโปรงกันบ้างว่าคันนี้ท้ายไม่โดนแล้วหน้าโดนหรือเปล่า
ไปครับ
ไปครับ
ครับผมแล้วก็มาจุดหัวใจหลักของรถยนต์
ครับผม
ก็คือห้องเครื่องนั่นเองนะครับเป็นเครื่อง L15 ครับก็คือ 1.5 1,500 ซีซี
ก็อย่างที่ทราบกันเหมือนเดิม
ครับผม
Honda Freed ก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Honda Jazz City Mobilio
ใช่ครับ
เรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วง
หาง่าย
หาง่ายเครื่องเหนียวไม่จุกจิก
ใช่ มันไม่ได้นำเข้ามาแล้วแต่มันก็ยังดูแลเกี่ยวกับตัวเครื่องได้เพราะว่ามันเป็นตัวที่ว่าในตลาดเขาใช้กันอยู่แล้ว
อะไหล่ที่แบบว่าหาได้ตามทั่วไปนะครับเรื่องการชนเป็นไง
อะไรหาง่าย ใช่แล้ว โหคันนี้ต้องพูดเลยครับว่า
ครับ
ไม่มีชนแน่นอน
สวย
น็อตไม่ขยับไม่มีการไขเลยอ่ะ
สวยเดิม
ใช่สวยจริงๆคันนี้
สีเดิมฝาเดิมคานเดิมทุกอย่างเดิม
ใช่สวยด้วยไม่ชนด้วยไม่น้อยเจ๊เด้อคุ้ม
พูดซะขนาดนี้ สวยๆเนียนๆขาวๆแบบนี้
ยังไงสิ
ขายอยู่เท่าไหร่ล่ะเอ็ก
ไอ้ทางนี้
อ๋อ
โอ้ยไปชี้ฝั่งนู้นเฉย
บอกราคาไปครับคันนี้ขายอยู่เพียงเท่าไหร่
509,000 บาทเท่านั้นนะครับ
59,000 บาท รถปี 2013ไมล์ 80,000 รถไม่มีโดนสภาพภายในกิ๊บๆสวยๆล้อใหม่ยางใหม่จัด
ครับผม ล้อใหม่ยางใหม่ด้วย
fitment
แล้วด้วย
เติมน้ำมันขับอย่างเดียว
ใช่
ถังแรกไม่ต้องเติม
นี่เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะ
น้ำมันเครื่องรอบแรกก็ไม่ต้องถ่าย
ถูกต้อง
เราถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่แล้ว 10,000 โล เรามีระยะ
คันนี้มีรูปหรือยัง
ฮะ
คันนี้มีรูปหรือยัง
เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้
ติดตามได้ที่ไหนครับ
ติดตามได้ที่เพจ Dcar ตรงนี้ได้เลยครับตุ้ง
แล้วก็ยังมีรีวิวแบบนี้ในช่องทาง YouTube ของเราด้วยครับฝากติดตาม YouTube DCAR Channel ด้วยแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งคือ
Channel ใช่แล้ว ที่จอบ
TikTok นั่นเองก็เป็นพวกเบื้องหลัง
เบื้องหลังของพวกเราเอง
ตัดมาฉากหลุดๆเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ฝาก Dcar ไว้ด้วยแล้วก็รถคันนี้แต่ถ้าอยากจะติดต่อซื้อรถคันนี้ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับ
ติดต่อได้ที่ผมเลยครับ 0649969996 ได้เลยครับแล้วก็พี่เบส
ครับ ครับ ครับผมเบสครับ 0968686668 ครับผม
ครับผมได้เลย
ก็สำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ